สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับ นายพรานประจำช่องของเรานะครับช่องอ่า Deaw D Day นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่านายพรานทำอะไร
โขทัย
นะครับ
ตีน
อ่า นี่ตกลงคุณจะทำอะไรครับวันนี้
ดักดักกุ้งเหมือนเคยอะครับ
ดักกุ้ง
ครับแต่คราวที่แล้วใช้เราใช้ไนล่อนอะไรนะผ้าเขียวนะผ้าเขียวดัก
อืม
แสงงวดนี้เราจะมาใช้นี่ครับ ใส่
ใส่
ใส่ใส่นี่
อันนี้คือใส่เหมือนใส่โบราณไหม
ใส่ไม้ใส่ไม้
อ๋อที่ที่ตามวัดที่เขาเอาไปทำวัตถุมงคลนั่นน่ะ
เนี่ยเรียกใส่ดักซับ
ไอ้ที่ว่าเอาตังใส่ใส่ไปแต่อันนี้มันใหญ่กว่าไหนไหนขอดูหน้าตาเต็มเต็ม
นี่ นี่ไงใส่ดักซับ
ประมาณนี้
แต่เราปลดมาดักกุ้ง
แล้วมัน การทำงานของมันระบบระบบการทำงานของมันเป็นไงครับ
อ๋อ
มันจะยังไง
มีข้างในมันจะมีเครื่องยนต์ครับสี่สูบสูบหกวาล์ว
โอ้ทุยก็
นี่ครับอุปกรณ์ก็จะรูปทรงจะเป็นอย่างนี้
อ๋อลูกทรงยาวๆอย่างนี้
แล้วที่นี่
อันนี้ใช้ไม้ทั้งอันเหรอ
ไม้ไม้ครับไม้
เขาถักด้วยไม้เลยเหรอ
ไม้ครับดูดู
โอ้สุดยอดเว้ยเฮ้ย ไม้กับใช้ไม้อย่างเดียวเลยเหรอไม้ไผ่อย่างเดียว
ไม้ ไม้ไผ่อย่างเดียว
เขาท้าไว้
เนี่ยครับ
อันนี้ลูกประมาณเท่าไหร่อ่ะ
รู้สึกว่าใน
ถ้าไปซื้อ
Shopee ขายอยู่ประมาณ ถูกๆก็สามร้อย
อืม
นี่ครับ
มันก็ยังมีทำอยู่ใช่ไหม
ครับแต่นี้เราขโมยมา
ทุยขโมยไหน
แถวบ้าน
ดีมากอืม อันนี้อ่ะระบบระบบพูดถึงระบบมันอ่ะ
ก็ นี่ครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับอันนี้อันนี้มีงางาสำหรับให้กุ้งเข้านะครับ
อ๋อกุ้งมันจะเข้าตรงนี้
แล้วจะมีปากปากสำหรับเทงาออกแต่ทีนี้ปากมันเนี่ยวิธีการใช้เราคือเราต้องเอานี่ครับ ฟาง
อันนี้คือฟาง
ฟางข้าวครับม้วนม้วนม้วนอย่างนี้ครับแล้วก็ยัดเข้าไปข้างในนี้
อืม อุดเข้าไปเลย
อุดเข้าไปครับ อุด
ไม่ให้ไม่ให้มันดิ้นออกมาไม่ให้มันออกมา
อุด อุดอย่างนี้ครับ อุดไม่ให้ออกมาครับอย่างนี้ครับ
ปกติ แล้วกุ้งมันจะเข้าไปทางไหนอ่ะ
แล้วเข้าทางนี้
อ๋อเราก็ต้องวาง
ครับ
วางให้มันต่ำ
ไม่เราก็วางเสมอเงี้ยให้น้ำไหลเข้าไปครับให้ให้น้ำท่วมงาข้างใน
อ๋อวาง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 ฟ้ามลงไปเหรอ
เอาวางเงี้ย
ตรงนี้เราวางฟ้ามอย่างนี้ใช่ไหม
วาง วางอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อฟ้ามไอทางช่องช่องงา
ครับแล้วแล้วกุ้งก็จะเดินเข้าไปข้างในอยู่ข้างในนี้
ที่ว่ากุ้งมันเข้า อ๋อ กุ้งมันจะเดินไปกับพื้นประมาณนั้น
ตอนนี้ว่าด้วยความว่าช่องมันห่าง
อืม
มันก็จะคัดเอาแต่กุ้งที่ไซส์ใหญ่ๆกุ้งฝอยยิบๆก็จะไม่มี
อ๋อ ส่วนกุ้งตัวเล็กๆก็ปล่อยไป
ปล่อยไปครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูครับ
รู้สึกว่าข้างในนี่จะมีปูด้วยนะ
ครับพอดีผมดักไว้เมื่อวาน ปูเลยเข้าไปติดแต่ผมไม่ได้เอาออกแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลงน้ำผมก็ไม่ตายครับ
ติดอยู่ อืม
แต่ปัญหาคือเมื่อคืนผมมาดักไว้
ทำไมครับ
โจรขโมยครับขโมยกุ้ง
อืม ใครจะโจรขโมยมึง
สงสัยจะเป็นพม่าพม่าช่วงนี้พม่าตกงานเยอะ
อืม อืมเราก็ไปแม่งกินไปนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
แต่อย่าขโมยขโมยตะข้องเราแล้วกันนะเพราะตะข้องค่อนข้างจะแพงนะ
เนี่ย ครับ
อันนี้คุณเลือกที่ยังไงเนี่ย
เนี่ยครับ ก็เนี่ยครับน้ำข้างนอกน้ำในนี้มันมันเยอะกว่าข้างนอกนี้เราก็ลองแทงดูก่อน
อืมอันนี้คือการเลือกที่ของเรา ที่ที่เราจะดักกุ้งไงนะ
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูปริมาณน้ำก่อน
จะให้น้ำทางนี้น้ำทางนี้ เทไปทางนู้นใช่ไหม
อ่าฮะ
พอขุดเสร็จเทไปทางนู้นเหมือนเดิมมั้ยนะ
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนไอตอน อี พี หนึ่งที่เราใช้ไอ้นั่นไอเอ้ยเหมือนตอนไอที่เราดักกุ้งตอนแรกอะ
เออนั่นแหละ
แต่ตอนตอนนั้นเราใช้ตะข่ายแต่ตอนนี้เรามาใช้ไฟบ้าง
ใช้ ใช้ไนลอนใช้ใช้ไนลอนใช้ไนลอน
อืม ดูว่าตัวไหนมันจะติดดีกว่ากันระหว่างตะตะข่ายกับ
อันนั้นมันจะติดดีกว่าตรงที่มันมันมันไม่ได้กองไงแต่นี่มันกอง
อืมอันนี้กล้องกล้องตัวใหญ่
อ่ากองกับตัวตัวใหญ่
เดี๋ยวเรามาดูว่าเราดักอีกครั้งเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับแต่สถานที่คนละที่กันนะครับท่านผู้ชม
แต่นี้กอง แต่นี้กองกองตัวนี้ก็จะดีหน่อยครับ
ทำไม
เพราะเป็นกองยี่ห้อมาเชล
โอ้โหทุยมาเชลมันทำอะไรยี่ห้อมาเชลอะไรมึงเนี่ย
เครื่องเสียง
อืม เอาคุณนี่เล่นเครื่องเสียงด้วยเหรอ
อ่ะ
แน่นอนจริง แข่งไหมครับดิน
ดินครับแข็งครับ
อืม นี่เราขุดไปเรื่อยนะครับอันนี้คนาของเราเองไม่เป็นไรนะครับไม่เหมือนคราวที่แล้วนะครับเป็นคนาชาวบ้านเขานะฮะ นี่คนาเราเองเต็มที่เลยนะครับ ดินแว่งดินหายช่างแม่ง <laughs> ดูทรงแล้วน้ำมันจะไหลลงไปไหม
ไหลดิ
เออเราไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ
ดูเดี๋ยวมาน้ำก่อน
น้ำมันจะไหลไปทางไหนวะ เหมือนมันจะไหลเข้ามาทางนี้เปล่า นั่นไง เข้ามาแล้ว แต่มันจะกึ่งกึ่ง
นี่ถูกแล้วผมต้องไหลทางนู้นมา
อ่าเอาตั้งแต่ทางนี้มานะ
อืม
เข้ามาทางนี้ทางนี้ก็คือ นาที่น้ำน้อย ส่วนทางนี้น้ำเยอะ เราทำการขุด นี่มันจะไหลย้อนกลับอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
ลองแทงทางนี้ให้มันลึกๆใช่ไหมทางเนี้ยทางด้านเนี้ย
อ่าทำทางนี้ให้ลึก
อืม มาแล้วครับ
ๆดูปริมาณน้ำก่อนการไหล
อ่าการไหลไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ไม่เป็นไรครับเพราะ
ถือแต่ก็โอเค
ตอนนี้มันไม่แรงเดี๋ยวเดี๋ยวพอน้ำขึ้นมันก็แรง
น้ำขึ้นก็ต้องรีบตัก
ครับ
คนรักก็สะบัดหน้านี่ไม่เกี่ยว
อืมไม่เกี่ยว
นั่นมันเพลง เพลงอะไรกูก็ยังไม่เคยฟังกูก็พูดมั่วซั่ว <laughs> เรียบร้อยเหยียบเข้าฮะเข้าให้แล้วอะไรก็ไม่รู้อืม
เออ รู้สึกจะเป็นหอย
นี่ครับ
ทดสอบก่อนทดสอบก่อนทดสอบก่อนนะ
ทดสอบอ่ะ
ในพาต้องในในพาต้องทดสอบก่อน
ทดสอบกันวางอืม
แคบไปนิด
ต้องขุดให้พอดี
คุณจะคว้างพอดีพอดีหน่อย
อืมกุ้งจะได้ไม่คานหนีไปตามข้างหลังใส่ใช่ไหม
อืม
ให้พอดีนี่เลย
ว่ากดตีนตากล้องเอาให้แล้วกู เลือดไหมล่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม คราวที่แล้วมันเป็นอ่าไซที่ทำขึ้นเองแต่คราวนี้คราวนี้เป็นไซที่เราซื้อมานะครับ
ไฟนี่เขาเรียกไฟอะไรนะไฟ
ไซไม้อะไรนะ
ไฟบ้านๆโบราณสมัยก่อนแต่เดี๋ยวไม่แบบนี้แหละ
อืมไซแบบโอ้โหยุคโบราณเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเคยเห็นกันหรือเปล่าแต่ตามวัดอะมีนะไซดักซับเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะ ที่เขาเอา เหรียญยี่สิบเอ้ยแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยอะไรใส่ลงไปนะ
ครับ เขาบอกใส่ให้เต็มครับ
แล้วก็เอาไปแขวนหน้าบ้าน แล้วประมาณสองสามวันนะ ตังหายแน่นอน ใส่ดักซับ ใช่ไหม
ฮะ
สองสามวันตังหายตังในไซที่แขวนหน้าบ้านน่ะ
หาย
โดนขโมยไงอืม แล้วก็บอกดักตังดักตังนะครับว่า ตอนนี้นะครับก็ทำการขุดนะครับให้มันใหญ่ๆนะครับน้ำจะได้ ไหลเร็วๆนะครับ
จริงๆเราต้องขุดให้ลึกไงให้แบบว่า
นี่ครับ นี่เห็นไหม
เที่ยววางงาปุ๊บ
น้ำน้ำไหลเชี่ยวเลยท่านผู้ชม
งายังไม่จมน้ำเลยนะ
ไหนงา
งาตรงนี้เห็นป่ะยังไม่จมน้ำใช้ไม่ได้ต้องจมเลย
อ๋อ งาข้างในต้องให้จมด้วย
เออจมเลย
อืมต้องให้โผล่ ก่อนนะครับเอาให้ลึกกว่านี้อีกหน่อย อันนี้แหละจะง่ายกว่าคราวที่แล้วนะ ตอนนี้เป็นอะไรนะใส่ที่เป็นไม้ไง เป็นทรงเป็นรูปเป็นทรง แต่คราวที่แล้วเป็นอ่าตะข่ายเขียวใช่ไหมที่ทำเอง
เออ
เออ
ผ้าไนล่อนกับผ้าไนล่อนเขาเรียกอะไรนะผ้ามุ้งอ่ะ
เหมือน อืมเหมือนกุ้งตัวเล็กตัวน้อยอะไรติดหมด
หมด
ไม่เหลือไม่ได้เจริญเติบโตอันนี้เราสามารถคัดกรองเอากุ้ง อ่าไซส์ที่พอเหมาะใช่ไหม
พอเหมาะแล้วพอเจาะ
ใช่ไอไซส์ที่ว่ามันไม่ได้เราก็ปล่อยให้มันไปโตก่อน
อ่า
เราค่อยมาเก็บทีหลังอืม ค่อยมาตามเก็บทีหลังนะครับ เท่ากับว่า ระบบนิเวศก็จะโอเคนะครับ ปล่อยกุ้งตัวเล็กๆไปก่อนให้มันไปโตก่อน
เนี่ยอย่างนี้พอได้แล้ว
นี่ครับ
พอได้แล้วพอได้แล้ว
เราก็ใส่เข้าไป
นี่ก็ได้นะ
ไหน ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฟางไปวิ่งออกข้างๆใส่
ไม่ไม่ออกหรอก
ทำไม มัน
เพราะว่าเราจะต้องเอาดินพวกนี้มาแปะ
อ๋อแปะแปะอ๋อต้องแปะผมใส่อีกงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่ามันแปะไง ในการดักไซไม้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมที่ไม่เคยเห็นนะครับว่าเขาดักกันยังไงนะครับ
อันนี้ อันนี้มันมันมีผงไงมันมีผงเห็นป่ะผงแมงลอยมาเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็ต้องต้องทำการกันผงนี่
อันนี้การโพ่งครับง่ายกว่าคราวที่แล้วคราวที่แล้วใช้ไม้ปักปักปักนะครับ พอปลาวิ่งสวนก็เข้าไปเลยอืม ไอ้ที่ปักปักเราก็ล้มนเรนาถนะครับอันนี้เราสามารถ อ่า
นี่ฮะ
ใช้
ไอ้ไอ้นั่นอะไอ้อะไรนะที่อุ้มถังแก๊สอะ
ไอ้ไอ้ ตะข่ายอ๋อถังแก๊สอันนี้อยู่ข้างถังแก๊สฟรีด้วย
นั่นแหละของฟรี
แก๊สชาวบ้านต่างหาก ขโมยถังแก๊สมาเอาถังแก๊สไปขายแล้วก็เอาตะข่ายมานะครับอันนี้คือคือนโยบายของเราไม่ใช่นะครับพูดเล่นนะครับ
อืม เนี่ย เออ แต่วันนี้แต่วันนี้เรา วันนี้เราจะไม่ใช้ใบตองนะไม่ใช่อะไรนะทางมะพร้าว
อ่า
วันนี้ไม่ใช้ทางมะพร้าวขี้เกียจ
วันนี้ใช้ดิบๆเลย
งานดิบครับงานดิบ
ก็คือเอาเนี่ย
เพิ่งสีไม่เสร็จก็อย่างนี้นะครับ
อืมขนาดนั้นเลยอืม
อืมแปะหน่อยโป๊ะเข้าไป
อันนี้วันนี้ง่ายหน่อยครับท่านผู้ชมอืม นี่ครับเอาตะข่ายเข้ามาดักกองเลย
เนี่ยเห็นปะ อ้าวเชอ
แค่นี้ เศษอะไรต่างๆก็ไม่สามารถเข้าได้แล้วนะครับท่านผู้ชม
ก็มีบ้างนิดหน่อย แต่ก็ดี
อืม
นี่ครับ
ถ้าลงสลายเข้าไม่ได้นะครับ ก็มีแต่น้ำอย่างเดียวที่จะไหลเข้ามา ไหลเข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการ อ่า ดักกุ้งแบบใช้ไซโบราณนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการวางไซเข้าไปนะครับอันนี้ ไองาข้างในจมไปแล้วใช่ไหม
จมแล้ว
โอเคนะได้ระดับนะ
นี่ระวังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวตับเดี๋ยวตับนี่หน่อย ปรับพื้นนิด
กุ้งนี่มันจะคานคานมากับพื้นใช่ไหม
เออคานมากับพื้น
อืมเป็นอย่างนี้เอง กุ้งฝอยนี่มีช่วงไหนมั้งอะช่วงหน้าหนาวอ่ะโดยมากเห็นเขาบอก
ฮะ
ช่วงหน้าหนาวใช่ไหม กุ้งฝอยเนี่ยหรือมีทุกช่วง
เออนะนะนั่นมันจริงๆมันก็มีช่วงแต่น้ำท่วมไงหน้าหนาว
อืม
น้ำท่วมมันจะเข้ามา
ถ้าน้ำไม่ท่วมนี่พอมีไหม
ก็โอ้หายากนะ
แต่ก็มีบ้างใช่ไหม
มันก็มีตลอดแต่เออตามบ่อดงบ่อดินอะไรก็ว่ากันไป
มีบ้างปะไป
อืมปะปะไป
แต่ช่วงหลังน้ำท่วมนี่มีเยอะ
ถ้าไม่ปากแล้วไม่ไป
อืม มันคือมุกอะไรอืมของ
อืม โอ้โหในพานไม่มีมุกจะเล่นช่วงนี้
อืม
หมดมุก
นี่ครับวางไปเลย วางให้งาด้านในนะครับด้านในจมเข้าไปนะครับวางฟ้า
จริง
มันจะมีงาอยู่งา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 ให้ท่านผู้ชมดูนะนี่นี่ครับไอ้ปากช่องนี่นะครับ
นี่ครับ ยังไงยังไงนาน
เดี๋ยวกุ้งมันก็จะ เข้าไปทางนี้
เออยัง
นะเข้าไปในรูนี้
ยังไงนาน
ง่ายทำไม
จะช่างเมื่อย
ทุยมันไม่ใช่งาช้างนั่นก็ นี่ครับหลังจากที่เราฟ้ามลงไปงานี้ต้องให้ให้ลงไปในน้ำเลยนะครับให้มันงาข้างในเนี่ยต้องให้ลงไปมิดน้ำเลย
นี่ครับเราเสร็จแล้ว เออ แล้วก็ดินดินหมกข้างๆไง
เอาดินมุกข้างนะครับไม่ให้กุ้งมันเดินไปข้างนี้ข้างนี้นะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับ ประมาณนี้ อุดเข้าไปอันนี้ง่ายกว่างานง่ายนะครับท่านผู้ชม
นี่วาง วางกดหลังไป
วางดินไป
ฮะอันนี้
เสร็จแล้วน้ำก็จะไหลเข้ามานี่กุ้งก็จะเดินเข้ามาในงา
แล้วเราทดสอบก่อนล้วงก่อนล้วง
อืม เป็นไง ดินดินเต็มงาเลยว่างั้นอืม
ไม่มี
ได้นะ
หนักไปปะ
ประมาณนี้
หนักไปปะ งาจ
งางางาคอดเลย
หนักไป เงยมามา
เอาขึ้นมาหน่อย นี่ครับท่านผู้ชม เอาใหม่เอาใหม่ ข้างบนไม่ต้องไม่ต้องเพาะก็ได้มั้ง เพาะข้างๆก็พอ
ไม่ใช่เราเราถ่วงน้ำหนักถ่วงน้ำหนัก
อ๋อไม่ให้ไม่ให้กุ้งมันเพื่อกุ้งมันตัวไซส์สิบแปดโล
ครับเพื่อติดกุ้งแก้มแก้มแกลม
ทุยก็ว่า น่าจะมีนะในในนาเนี่ยนะครับในแอ่งกันนาเนี่ยน่าจะมีกุ้ง
เฮ้ยเมื่อวัน เมื่อสองวันที่แล้วติดนะ
ฮะ เหรอ
เออสองวันที่แล้วติด
ตัวใหญ่นะ
เออแต่มันไม่มีกล้ามเว้ยแต่มัน
อืม
เนี่ยประมาณข้อแขนเนี่ย
อืมขนาดนั้นเลย
เออแต่ แต่ไม่รู้ว่าติดมาติดอันไหน
อืม งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า
แล้วเราก็ไม่ได้เอาไม้ปักปักกุ้งมาด้วย
มันจะติด กุ้งตัวใหญ่หรือเปล่า อาจจะฟุกก็ได้ครับท่านผู้ชม
ปักตูดปักตูดหน่อยครับกันกันมันดัน
นี่การมันถอยใช่ไหม
เรียกบอกถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า
อืม อันนี้ครับเราก็ปักอ่าไม้ไปตรงอ่าไอ้ที่ดักของเราเนี่ยครับเขาเรียกอะไรนะ
สายสาย
ลืมใส่เออ ไม่ให้มันถอยออกไปข้างหลังนะครับอันนี้ก็จะยึดอยู่อย่างนี้อันนี้คือคือการดักกุ้งแบบโบราณนะครับ
จะไหลช้าหน่อย
โดยใช้ใส่
มันไหลมันไหลช้าหน่อย นะ
อืม
ติดสายไปไป
งวดนี้น้ำไม่ค่อยไหลแรงเท่าไหร่นะครับ
ต่อไปต่อ
Nope. และนี่นะครับท่านผู้ชมคือ ที่ดัก
นี่อันนี้ดักไว้เมื่อวานนะ
ที่ดักไว้เมื่อวานนะครับเรามาลงอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยเนี่ย แต่พูดถึงอ่ะ
เอามา
อันเนี้ยแม่งปลาแป้นโคตรเยอะอ่ะ
ล่ะ
เออ
ปลาแป้นคือปลาอะไรวะ
ไอเนี้ยปลาเนี้ย
ไหน เอามันไว้ทำอะไรได้อะปลาเป็นแป้นเนี่ยไม่รู้จักเลย
เอออะไรนะปลาอะไรปลาแป้นปลาปลาแป้นปลาพะล่วงอะไร
ปลาอะไรนะ อ๋อนี่ตายแล้ว
เออตายมันเยอะ
ปลาแป้นนี่คือตัวเล็ก
ติดเยอะนะ ติดเยอะ
มันทำอะไรไม่ได้เหรอ
ทำได้มั้งก็กินได้แหละมั้ง
เหรอ
ไม่มีตะแกรงกั้นเลย
แต่ตัวมันเล็ก มีตะแกรงเอาดิบๆนะคงไม่มีขยะมั้งเนี่ย ตรงนี้ไม่มีหรอกขยะ น้ำใสใสกระเซ็น
ยากมันไม่มีแต่มันปลาเนี่ยมันเข้าเยอะ
เอาเลย อ๋อการปลาแป้น นี่ครับอันนี้เป็นที่ดักเก่านะครับที่ดักเมื่อวานแต่ได้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
ฮะ
ได้ไม่ค่อยเยอะอีตรงนี้เดี๋ยวเราลองดักซ้ำอีกทีดูว่าจะได้เยอะเปล่าให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับดักสองที่เลยกัน
เห็นป่ะนี่รอยปลาตายทั้งนั้นเนี่ยเห็นไหม
กันไม่ได้นะครับ แต่อันนี้นะน้ำน้ำแรงจะไหลแรงกว่าอันเมื่อกี้นะครับเดี๋ยว
เออเรียกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ว่า สองแอ่งเนี่ยที่เราดักเนี่ยอันไหนได้เยอะกว่ากัน นี่วางระบบเหมือนเดิมนะครับ เอางาลงไปข้างล่างเหมือนเดิม นะครับ
เออเหมือนเดิมทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมด
เดี๋ยวก็เอา ไม้นะครับ ดันไปที่ตูด กันมันถอยนะครับ อันนี้ก็เป็นแอ่งที่สองที่เราดัก
นี่ครับลูกสองเราก็เสร็จแล้ว
อืมเรียบร้อยครับลูกสองเสร็จไวหน่อยเพราะว่าขูดไว้แล้ว
อันนี้อันนี้เราขุดไว้แล้วขุดไว้แล้วขุดไว้แล้ว
อืม ก็เลยไวหน่อยก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
เราปักไม้ให้จุด
นี่ปักไว้กันอ่า
การมันถอยการมันถอยเฮือดมันติดเยอะเดี๋ยวมันถอย
กันใส่ใส่ไม้ของเราถอยนะครับ ใส่ตะกุ้งแบบโบราณนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงนะครับเราก็จะมา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวมาดูกัน
เปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อ่า
แต่ตอนเนี้ยแต่กล้องอะ รอแป๊บเดี๋ยวลงไปพาลงตะข่ายดักปลาก่อน
อะไรอ่ะ เออ
ตรงนี้
งั้นลงไปก่อนแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันอีกทีว่า
ยังเหลือลูกยังไม่ได้ดักนะ
ว่ากุ้งสองแอ่งเนี่ยจะได้เยอะเปล่า
ยัง ยังเหลืออีกลูกไหนยังไม่ได้ดักอ่ะ
เออเราเอาท่าแค่สองลูกก่อน
เฮ้ยดีเลย
เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็อยู่ในช่วงเย็นแล้วนะครับ นี่ครับ นกกำลัง หาที่เกาะนะครับ อันนี้ก็เป็นนกปลาข่างนะครับ ที่อยู่ตาม อ่านานะครับท่านผู้ชม หาหอยหาปูกินไป นี่ครับ ก็เริ่มหาที่ หาเกาะอยู่นะครับ นี่ครับ เราซูมเข้าไปนะครับบนต้นมะพร้าวนี่เต็มเลยนะครับ ยังเหลือเรายังเหลือไซอีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไป
ไปครับ
ดักกันครับ นี่ครับ
นี่น้ำนิ่งนะน้ำนิ่งมากเลย
น้ำนิ่งไหลลึกครับ เอาละครับท่านผู้ชมแล้วก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือลูกที่สามนะครับ ที่เราจะดักกัน อันนี้ขุดไปแล้วนะครับ เริ่มจะมืดถ่ายเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะครับ เราก็วางเซตระบบเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนี่ น้ำไหลออก
ปัดปัดที่เลนก่อนปัดปัดขี้โคลนก่อนจะไม่มีขี้โคลน
อืม นี่นะครับท่านผู้ชมวางลูกที่สาม เริ่มจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ
เหลือกไว้ แปะ
เออไปค้างไว้
เออ
การกุ้ง
นะ
การกุ้งออก
ไม่มันไม่ออกหรอก กับการดักกุ้งด้วยสายไม้ก็จบลงไปนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวรอ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ในพานมาละตอนเช้า
อืม
บรรยากาศตอนเช้าเช้าเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนเช้าเช้าครับ เราลุนเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินนะเพิ่งจะสายออก
ไม่ใช่คนทองไอสัตว์ก็ว่า เราไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
นี่มืดข้ามยามพระแสงนะ
อืม พรุ่งนี้กลับบ้านก่อนนะครับสำหรับการดักไซอ่าสามลูกของเรานะครับ
บ้าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูว่าจะติดกุ้งหรือเปล่า
เราต้องกลับบ้านครับ เพราะพอดีที่บ้านวันนี้มีกินหมูกระทะครับ
อืมช่วงปีใหม่นะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ อ่า หมดโรคหมดภัยนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับสำหรับปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเดี๋ยว
ก็ขอขอให้ในพานทุกหวยรวยร้อยล้านนะ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอ่า กู้กุ้งเรานะครับ ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ตามไปชมพรุ่งนี้กันนะครับ
Nope.
เอาละครับท่านผู้ชม เช้าแล้ว
ครับ วันนี้ต้องขออภัยนะครับในพานหนาวจริงครับเลย
อืม อืมโคตรเย็นน่ะ
ไม่ถอดถอดเสื้อไม่ได้ครับ นี่เราเดี๋ยวเราไปดูกุ้งที่เราดักไว้
นี่เวลาประมาณประมาณกี่โมงเนี่ยหกโมงหกโมงเช้า
ที่ที่ถังถัง หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
ครับ นี่ครับในพานจะพามาดูของเด็ด
อืม เดี๋ยวเราไปดูว่าสามอะไรนะ
ใส่ไม้ถามลูก
เออสายไม้สามลูกที่เราได้ดักไว้เป็นไง
ไปดู ไอตอนนี้เมื่อคืนนะนี่น้ำย้อนแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับมาดูกุ้งครับดูกุ้ง
อืม เป็นการดักไซแบบโบราณนะครับ
ดูกุ้งครับ
อ่าเดี๋ยวดู
กุ้งครับข้างนอกไฟเห็นไหม
ไหนวะ
ข้างนอกไฟฮะนอกไฟนี่นี่นี่นอกไฟข้างๆฮะ
เออเว้ยตัวเล็กๆอ่ะ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ข้างๆฮะมุมอะตรงตรงสายอะ
นี่ครับท่านผู้ชม
เนี่ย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 
ตัวเล็กเออเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเต็มเลย อันนี้ก็คือตัวเล็กๆนะครับที่มันไว้แค่ข้างๆครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในครับดูข้างใน
ข้างใส่อ่ะ อืมโอ้ยนี่มีกระโดดกระโดดขึ้นไปนี่นี่นี่กระเด็นกระเด็น
โอ้ในพันท้องไส้ไม่ค่อยเยอะ
เมื่อวานตอนเย็นยังไม่ยังไม่เห็นมีเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยว นี่ครับ
ตอนนี้อากาศหนาวด้วยโอ้โหเป็นไงนะเนี่ยนะค้างใส่เต็มเลย
นี่ครับ
ดูดิท่านผู้ชมโอ้โห นี่ขนาดค้างใส่นะ นี่เยอะขนาดนี้อืม
เนี่ยเห็นไหมเห็นในไซไหมครับ
โอ้โหกระโดดกระโดดให้เต็มเลยอ่ะกระโดดให้เต็ม
นี่ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ดูกระโดดกันนุ่ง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 โอ้โหเต็มเลย
เดี๋ยวเรามาเทแล้วเรามาเทครับ
สุดยอดอืม
นี่ครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูในไซไม้เรานะครับ
ใส่ไม้เรานี้สุดยอดจริงอันนี้เห็นได้เห็นเลย โอ้โห
โอ้ยยังงาจะพังครับ
หุย แม่งเต็มอ่ะ มันเยอะว่ะ
นี่ครับเดี๋ยวมาชมข้างบนครับ
อืม
ลูกแรกครับนี่ลูก
นี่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 แค่ลูกแรกนะครับท่านผู้ชมอืม
ลูกแรกนะครับ นี่ครับ ข้อๆนะครับ
อ่านี่นี่ขนาดลูกแรกครับ
นี่ครับจุกจุกครับอุดไว้ กุ้งอาจจะมีตามจุกเนี่ยเคาะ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 หน่อย
นี่อยู่ในสายนี้
นี่นะครับเดี๋ยวชมนะครับลูกนี้นะครับ
เทลงไป
นี่ครับ
โอ้โหนี่
นี่ครับผม นี่ครับได้ได้ปลาลดได้ปลาลดมาด้วยครับ
เต็มนะครับ มีปลากระดีด้วย
ครับ
โอ้ยมีปลาโลดด้วยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้จักปลาโลดไหม เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนะครับ
ตัวมันจะยาวๆ
ตากล้องเอาใจเย็นครับตากล้อง
อืม
เดี๋ยวในพันเคาะก่อน เคาะสะเดาะโชคอ่ะ
จะหยิบให้ดูอืม
ตกใจอย่าตกใจถ้าเสียงเขาแก๊กเขาแก๊กเตาครับเตา
อืม เอามีเต้าด้วย
แขวนไว้ล่อโจรครับโจรจะได้รู้ว่ามีคนอยู่
อืม
นี่ครับผม นี่ลูกแรกนะครับเดี๋ยวไปดูลูกสองครับ
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมให้นายพันลงปลาโลดให้ดูครับ
จับยากนิดนึง
โอ้มันกระเด้งไปไหนวะ ตัวจะยาวๆนะ นี่ หลุดหลุด
มันลื่นปะไหลอ่ะ
อืม อย่างนี้เขาไปทำอะไรไปหลุดเนี่ย
ตาตาเข็มครับตาเข็ม
อืมจะได้แค่ตัวเดียว
นี่ครับ
นี่ครับตัวมันจะยาวๆครับ ตรงห่างเป็นจุดๆๆนี่คือปลาหลดนะครับท่านผู้ชม
เออ
อ่าอันนี้ก็กุ้งกุ้งใส่แรกที่เราได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ดูดูพอดิ
เดี๋ยวไปดูไปดูต่อไปครับ
ดูพอดิ
เอาครับ เดี๋ยวไปดูลูกสองกันนะครับ ที่ลูกแรกอืม สำหรับเทพใช่ไหมอืม
ลูกสองลูกสองนี่ความหวังไม่รู้เหมือนกันเมื่อคืนไม่ค่อยมีนะ
อืม
เมื่อคืนลูกสองไม่ค่อยมี
กุ้งนี่มันอยู่เป็นแรงๆอ่ะ มันก็อยู่ทุกกระจายทั่วไปเลยกูว่า
อยู่กระจายทั่วเลยเออลูกสองเงียบเงียบนะ
ลูกสองลูกสองแรงเงียบนะ
เงียบนะเออ
มีแต่ไอ มีแต่ลูกน้ำใช่ไหม
อืม
ลูกน้ำยุง
มันก็กระจายทั่วแหละแต่มันจะไปแถบไหนมากกว่าแค่นั้นเราไม่รู้
อ๋อพอมีพอมีอยู่ <coughs> ดีดดีดอยู่นิดนิดหน่อย
หรือเปล่าโอ้โห
พอมีอยู่นะครับ
โอ้โหน้อยว่ะ
โอ้โหน้อยน้อยมากเลยลูกสองนี้
ลูกแรกอะลูกแรกเพื่อโคตรเยอะ
อืม
อย่างนี้เย็น
ลูกสองน้อยครับ
เออลูกนี้น้อยอย่างนี้ไม่เอาละเป็นที่
อันนี้เรา นี่ใส่กระป๋องกัน
ไม่ค่อยดี
เมื่อกี้เทใส่กระสอบไปแล้วครับสำหรับรูปแรก ลูกสองมีหน่อยเดียว
โอ้โหจะกระจึงหนึ่ง
น้อยจริง
ลูกนี้ไม่ติดอ่ะ น้อยอ่ะ
นี่คือลูกสองครับ ได้มานิดนึง
นิดเดียวจริงอ๋อก็ผ่าน แต่ว่าตรงนี้มันไม่ให้มี แสดงว่ากุ้งอ่ะมันจะลงมันจะ
แต่ตัวมันก็ ใหญ่อยู่นะ
แสดงกุ้งมันจะไปอยู่นู่น อยู่ทางลงจะลงน้ำ
นี่ครับ กุ้งฝอย
นิดเดียว
เดี๋ยวไปดูลูกที่สามแล้วกัน
นี่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชม
ลูกสาม
อันนี้ลูกสาม
ลูกลูกสองไม่ได้แดกครับผลลูกสองไม่ได้กิน
ลูกสองไม่ได้กิน แต่ลูกแรกเยอะ
ลูกแรกเยอะ
เยอะมาก พอได้อยู่
นี่นี่ลูกลูกนี้ลูกนี้
อืม
ก็คือลูกนี้พอได้นิดหน่อย ฮะ
ค่อยมีกระตุกกระตุกเหรอวะ
ว้าวพอได้อยู่
อืม
ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเหมือนลูกแรก
นี่ลูกสาม
ไม่เยอะเหมือนลูกแรกแต่ก็ได้อยู่
ไม่เยอะเท่าไหร่
เดี๋ยวพอได้พอได้ ขอมากไม่ได้ครับฟางพุบ
อ่า
ต้องเปลี่ยนฟางแล้ว หมดหมดดอกฟางไอ้นี่แล้วเปียกเกือบพุ่งหมดแล้วสองวัน
อืม
แต่พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
นี่ อันนี้ลูกสามครับแต่ก็สู้ลูกแรกมาได้ลูกแรกได้เยอะ
ลูกแรกก็เยอะจริง
ก็ประมาณนี้
เนี่ยครับใบไม้
มีปลาเล็กๆน้อยๆนะครับ
ใส่ไม้เขาดีครับมันกองครับเห็นว่าเห็นว่ากุ้งออกกุ้งตัวเล็กๆก็ออกวะเออ
อืม อืม เอาแต่ไซส์ที่มันโอเค
ครับ นี่ครับ
กำลังดี
นี่ครับแล้วมันจะเหลือกุ้งแบบมันเป็นไซส์สวยครับ
นี่ไซส์ไซส์นี้นะครับท่านผู้ชม
ไซส์สวยๆเลย เห็นไหมครับไซส์สวยๆเลย
มันกองไปแล้วฮะไม่เหมือนไอ้ไอ้ตะข่ายที่เราดักนั่นคือได้หมด
ได้หมด
ฝอยเฝยตัวเล็กตัวน้อย
เออ
อันนี้คือได้ไซส์ใหญ่ๆนะครับ
โอ้ยยัง ยังอยู่จุกอีกหลายตัว
ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ ใส่
นี่ครับ
ดักไม้ของเราดักกุ้งของเรานะครับ ทั้งสามลูกนะครับ
ครับสามลูกก็ เยอะเยอะอยู่ครับ เยอะอยู่เยอะอยู่
เราไอ้ลูกแรกเราใส่กระสอบไปแล้วนะครับนี่อันนี้มันลูกสามกับลูกสองได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ลูกแรกน่าจะเยอะ
ครับผม
ประมาณนี้สำหรับอ่าใส่
ใส่ไม้
ใส่ไม้ดักกุ้งของเรานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe กดกระดิ่ง
อืม
ด้วยนะครับผม
แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ
เป็นกำลังใจให้เราชาว Deaw D Day ด้วยนะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวหน้าทำอะไรเดี๋ยว เรามาดูกันสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพานต้องไปล่าปลาก่อนนะ
อืมปล่อยแต่ผ่านไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวฝากฝากตากล้องฝากตากล้องเอากระป๋องไปไว้ด้วยครับ
เอออืม
ครับสวัสดีครับผม